กระตุกอย่มุนตีแอในใจด้วยเข้าใจไหมแอนอยู่ในใจต้องตีไปด้วยไม่งั้นมืมันจะสลามว่าอไมผิดใช้มือกได้นได้เดียวว่าตอนนี้จะทให้เราสอนเรื่องององเรื่ออนแกใช้มบบนี้เป็นท่าขึ้นขวา 2 3 4 1 2 3 4 3 4 ປະທີ